อันนี้มีคำถามมาก่อนเข้ารายการเหมือนกันนะก็มีทางทีม RM เขาถามว่าเกาหลีใต้มันขึ้นมาขนาดนี้ <laughs> ยังลงทุนได้ไหมนะครับก็จริงๆต้องบอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของเขานะแต่ถ้าถามว่า
ก็ ลำบากใจลำบากใจ
จากเรื่องอะไรเดี๋ยวต้องไปดูลำบากใจเหมือนกัน อย่างตัว DAOLCHINATECH ตอนที่เราเขียน paper เนี่ยเราก็ลุ้นนะว่าย่อเหอะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้กรอบที่ทำไว้มันหลุด
เพราะว่าเพราะวันทำการแรกมันขึ้นมา 4%นะ
ใช่
อืม
เออ
ขึ้นมาแรงมากนะครับแต่คือต้องบอกว่ามันเป็นธีมนะคือตอนนี้ตลาดมันเหมือนกับออกจาก software tech ก็ไปเข้า hard tech เพิ่มใช่ไหม
อืมครับ
แล้วมีงาน CES 2026 อีกเดี๋ยวจะคุยกันตอนท้ายเนี่ย
อืม
อืม
นะครับก็ยิ่งไล่กันไปอีกนะมีตัวตอนนี้ตัวที่เหงาตัวเดิมมี KKP Tech ที่ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ญี่ปุ่นนี่ก็มาเรื่อยๆนะแบงก์เบิร์กมาหมด
อืม ผมอยากโฟกัสหน้า8นิดนึง
ครับ
พี่อาร์ตผมถามพี่อาร์ตนิดนึงคือเราก็ตามกันมาตลอดนะครับถ้าใครตามรายการ
ครับ ครับ
Global Satellite มาทั้งหมด15 episode เนี่ย รอบนี้ เหมือนพี่อาร์ตเลือก
ครับ
กองนอกสหรัฐอเมริกาเยอะขึ้นเยอะเลย
อืม
มันมีเหตุผลอะไรไหมครับเพราะว่าโอ้โหเรามาแบบแทบจะอินเดียมา
อ่า ครับ อ่า
เกาหลีมาจีนมานะครับแล้วก็มีญี่ปุ่นอีกนะครับมันพี่อาร์ตมองแบบไม่ดีแล้วหรือเปล่าอเมริกาหรือมองยังไง
ครับ อืม คือ คืออย่างนี้ครับผมจะบอกอย่างนี้เราวิธีถ้าเราทำ asset allocation เนี่ยมันมีอยู่2แบบ
ครับผม
ที่ฮิตในบ้านเราคือเลือกประเทศ
อืม อืม
แล้วก็อีกแบบหนึ่งมันก็คือเลือก
ธีม
sector เลือกธีมใช่ไหมซึ่งโดยหลักการเนี่ยผมจะบอกว่ามันทั้งสองอย่างคู่กันก็ได้ใช่ไหมซึ่งผมจะบอกว่า
อ่า โอเค
ถ้าเราไปดูทั้งรายประเทศเนี่ยตอนนี้ถ้าเป็น
อืม
index นะครับที่เรามีคุยกันทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะเห็นว่านอกสหรัฐมัน
อ่า
outperform นะแต่ว่าถ้าถามว่าธีมที่เราชอบเนี่ยจริงๆก็ยังเป็นเทคโนโลยีอยู่
อ่า ใช่ครับเห็นด้วยนะ
แล้วก็ธีมที่มันเป็น Goldilocks อยู่ซึ่งใช้คำว่ามันบังเอิญแล้วกันมันก็เลยเป็นหน้าอย่างนี้เพราะว่าจริงๆอย่างจีนเนี่ยพูดตรงๆคือถ้ามี
อืม อืม
policy เราก็ไม่คิดจะหยิบขึ้นมาเล่นนะ
อืมอืม
อันนี้พูดได้เลยว่าถ้ามี
อ๋อ
policy ปุ๊บเราก็หยิบขึ้นมาเพราะว่า ทุกคนทราบมันดีว่าปีนี้ดอกเบี้ยมันลง
อืม
แล้วก็รู้กันอยู่แล้วด้วยว่าดอกเบี้ยปีนี้จะลง
อืมอืม
ครับ
การที่เราจะไป bet ให้ดอกเบี้ยมันจะลงเพิ่มหรือลงมากลงน้อยเราไปซื้อตัวที่มัน long duration equity เยอะๆเนี่ยพูดตรงๆ KKP Tech เนี่ยหุ้นมันไม่ได้ไป
อืม
long duration equity หมายถึงว่า
เห็นด้วย
ไม่ต้องไปลุ้นนะว่า earning มันจะไม่ดีแต่ earning มันดีอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเดี๋ยวมันก็กลับมานะ
อืม
อืม
ครับ
อืม
มันก็เลยเป็นสาเหตุหลักที่เราหยิบพวกนี้เข้ามานะอย่างเกาหลีใต้นี่ก็
อืม
Samsung SK Hynix
โอ้โห
อืมอืม
ก็คือเป็น memory เหมือนกัน
เออ
อืม
ญี่ปุ่น ASP ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวผมเสริมเพิ่มเติมนิดนึง
อืม
ครับ
คือจริงๆถ้าเกิดดูในหน้าเนี้ย
ครับผม อืม
position ที่เกี่ยวกับ US นะครับก็จะเป็น KKP GNP
KP Tech
อืม
นะแต่กองนี้บอกนิดนึงเขา underweight US อยู่
ใช่ใช่
แล้วเขาไป overweight ยุโรปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
อืม
ถ้าเกิดเราเห็นหุ้นยุโรปขึ้นก็ไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจ
เราได้ไปด้วย
อืม
ใช่
อืมอืมอืม
นะครับอีกอันนึงที่เราเอาเข้ามาจะเป็น KKP Tech อันนี้ก็จะเป็น
อืม
US Tech นะแต่จริงๆมันมีอีกกองที่ไม่ได้อยู่ในหน้านี้
ใช่ อืม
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 คือเป็นกองที่เราโฮไว้
อืม
ใช่
ไม่ได้ recommend buy มาสักพัก
ครับ
อ่า
แล้วถ้าจำไม่ผิดน่าจะตั้งแต่ Q3 นะครับก็คือ
ใช่ใช่ปีที่แล้ว
TUS Fin
อ๋อ
ใช่
เป็น
อา
Finance
US Finance
แบงค์
ใช่
นะครับซึ่งก็
อืม
all time high อยู่
ใช่
อันเนี้ยเราเป็นโฮ โฮรอออกอ่ะแต่ว่าตอนนั้นเราเห็นงบแบงก์มันแบบตัว
อืม
NII มันดูมีตำหนิก็เลยหยุดซื้อไปก่อน
ไม่ได้เพิ่มไม่ได้เติมเพิ่ม
อืม
ใช่ ไม่งั้นมันจะกลายเป็น overweight เยอะไป
ใช่
อืมโอเคครับ
นะครับก็จริงๆก็จะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราจะมองเหมือนพ่อค้าว่า
อืม
ช่วงนี้อะไรที่มันถูกแล้วมันมี story ไปแล้วก็ acquire เข้ามา
อืม ครับ
แต่ว่าอันไหนที่มันแบบเริ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยแม้ว่าเราจะแนะนำซื้อไปนะ
อืม
อืม
เราก็ไม่ได้ย่ามใจว่าขึ้นไปก็ไล่ซื้อกันต่อเรา
อืม
อืม
ก็คงหาจังหวะว่า
ก็หยุดได้แล้วอะไรเงี้ย
ช่วงไหนเริ่มหยุดเราก็คงจะเริ่มเบรกเราก็เริ่ม
ครับ
trim ออกมาเหมือนกัน
อืม ซึ่งจริงๆผมอยากให้หลายๆคนมอนิเตอร์พวกเราราย bi-weekly หรือว่าทุกๆ2สัปดาห์นะเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือถึงจุดๆหนึ่งอย่างที่พี่อาร์ตกับคิดบอกว่าถ้าสมมติฮั่งเส็งเทคขึ้นไปถึงจุดๆหนึ่งเรา
อืม ครับ
อืม
ต้องพาออกด้วยเนาะนะครับเราก็
อืมใช่
ใช่ใช่
จะพาออกด้วยอย่างที่
ใช่
อืม
ตอนนี้เราก็บอกว่าโอ้โหเกาหลีก็ขึ้นมาเยอะละเราขอดูอีกสักนิดนึงอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่
อืม
ดูราคา DRAM
ใช่
เมื่อสักครู่เพิ่งเปิดมาดูก่อนรายการเข้า
อย่าง ไอ้กองที่เป็น satellite อ่ะ
อืม
คือ สักวันจะมี exit
ใช่มันต้องมี
นะครับเรา
แน่นอน
exit มันไม่
จะไม่ถือตลอด
แน่นอน
คาไว้ตลอด
นะเพราะกองพวกนี้ถ้าคุณถือไปเรื่อยแล้วเกิดต้นทุนเข้าไม่ดีอ่ะ
ครับ อืม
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 กลับมาเท่าทุนได้
ใช่
อืมอืม
นะครับ
เพราะว่าจริงๆกอง
โอเค
core port เวลาที่ตลาดมันลงอะเนาะเราก็แนะนำให้ลูกค้าลงทุนไปเรื่อยๆซึ่งบางช่วงบวกเยอะบวกน้อยแต่สุดท้าย
อืม
at the end เนี่ยเราก็พูดมาหน้าแรกๆว่า
อืมเราถือไปเรื่อยๆได้
ก็บวก 7%
อืม
ใช่ไหมซึ่งสุดท้ายเราต้องการเนี่ยมันก็คือค่าเฉลี่ยหุ้นโลกบวกประมาณ
อืม
7% ต่อปี
เห็นด้วย
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับ
นะครับพวกเราก็จะพาเข้าแล้วพยายามจะพาออกด้วย
ครับ
ครับ
อืม
นะครับโอเค